สวัสดีค่ะ พี่เอ็มนะคะ ที่ปรึกษาทางด้านการขายเวสป้าอึ้งกุยเฮงสกลนครค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ่มนะคะที่ปรึกษาการขายเวสป้าอึ้งกุยเฮงสกลนครค่ะ เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในเวสป้าบ้าง เริ่มจากสิ่งแรกที่รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงเลยคือโชว์รูมค่ะ ตอนที่ปุ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นโชว์รูมแบบเดิมอยู่ แล้วก็ในอีกมุมหนึ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจ ความอินกับตัวแบรนด์ เรารู้สึกว่าเราเริ่มซึมซับกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าคาเวสป้าเนี่ยเป็นแบบนี้นะ เราจะเข้าหาลูกค้ายังไง กลายเป็นตัวเราเองเริ่มอินไปกับตัวแบรนด์ของเขาไปในตัวค่ะ
ถ้าถามพี่เอ็มนะคะ ว่าชอบเวสป้าเพราะอะไร อิสระ เวสป้าเขามีสไตล์ พี่เอ็มชอบความเป็นอิสระ ลูกค้าเองก็ก็จะประมาณเดียวกัน คือลูกค้าเขามีสไตล์เป็นของตัวเอง เหมือนกับว่าพอเรามาเจอกันอย่างเงี้ยเราได้ดูแลลูกค้า ก็เหมือนเหมือนเหมือนเราเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าก็หลงรัก หลงรักเวสป้า
และด้วยความที่ลูกค้าเรานะคะ เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์แล้วก็มีความเป็นอิสระสูง ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่จัดกิจกรรมก็จะมีลูกค้าที่หลากหลายรูปแบบนะคะ แต่คาดไม่ถึงค่ะว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยออกมาดีมากๆเลยนะคะ และ อี พี หน้านะคะ เราจะพาไปดูการเดินทางของเวสป้าว่ามีที่มาที่ไปแล้วก็เดินทางไปที่ไหนกันบ้าง ติดตามรับชมใน อี พี สอง นะคะ จะสนุกแค่ไหนเราติดตามชมใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ